สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo99 นะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กราฟ bitcoin ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ แล้วก็ มาอัปเดตเป้าราคานะครับทิศทางในมุมมองของผมนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ใครที่ติดตามทางเพจ Fibo99 นะครับเนาะพิมพ์ว่า Fibo99 ก็เจอเลยนะครับ จาก YouTube Google นะครับ หรืออะไร ในเพจนะครับ ก็สามารถ search คำว่า Fibo99 ได้นะครับ ก็จะมี แนวทางนะครับ ที่จะนำมาฝากกันนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟนะครับ ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็ราคาขึ้นมา 29,600 นะครับ ซึ่ง เมื่อช่วง เช้าวันนี้นะครับ กับเมื่อวานก็ได้คาดการณ์ว่านะครับ ถ้ามันปิดในฐานนี้ฐานนี้นะครับ มันจะเข้าไปในฐานนี้ฐานนี้เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างก็มาอัปเดตสดๆกันให้เลยวันนี้นะครับ ก็ราคานะครับหลังจากที่มัน ไม่ได้หลุดเส้น uptrend นะครับ ที่เราได้คุยกันเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับเนาะราคาก็พุ่งขึ้นมาเลยนะครับ นอกจากที่มีข่าวลือนะครับที่ทำให้ราคาพุ่งนะครับ หลังจากจบข่าวลือไปเสร็จ ราคาก็ยังพุ่งอยู่ดีนะครับนะอย่างที่ได้คาดการไว้นะครับ วันนี้มาดูกันว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ volume นะครับ ที่เป็นแนวต้านหนาแน่นนะครับ จะผ่านไปได้ไหมนะครับเนาะก็มาดูกันอีกทีนึงนะครับผมจะเข้าไปในกราฟ 1 วันนะครับ กราฟ 1 วัน เส้นที่เห็นนะครับจะเป็นเส้นเทรนนะครับที่ผมเชื่อมทุกจุดนะครับ หลายๆ จุดที่มันพอจะเป็น เทรนต้านแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าขาลงเนาะที่มันไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับ หรือทะลุขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้มันก็ทะลุขึ้นมาได้หมดแล้วนะครับเนาะก็ยังจะไม่ดื้อต่อละนะครับ ก็มันขึ้นมาตาม step ของมันอยู่แล้วนะครับทีนี้นะครับหลังจากเส้นเทรนเนี่ยนะครับ เท่าที่ดูแล้วนะครับ มันไม่น่าจะกลับไปเป็นทรง Head and Shoulder อย่างที่คาดการไว้วันก่อนนะครับ แล้วก็ พอมัน break trend ขึ้นมาเสร็จเนี่ยมัน retest แถวเนี้ยนะครับทำให้ไม่หลุดลงไปนะครับ ก็ต้องมาดูกันในเรื่องของ RSI ก็สูงพอสมควรนะ ตั้งแต่ 1 ชั่วโมงนะครับเนี่ยมีการเคลียร์มานิดหน่อยนะครับ 4 ชั่วโมงก็มีการฝืนขึ้น 2 ครั้งละนะครับ ส่วน Day นะครับเพิ่งขึ้นมาแต่ประมาณ 70 แต่เส้นเฉลี่ยตัวนี้อยู่ประมาณ 56 นะครับ ก็ยังลากขึ้นไปได้อยู่นะครับสำหรับ Day นะ แต่ week นี่มันเพิ่งกลับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต้องให้โอกาส week ทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงในเรื่องของ RSI เนาะนะครับ อันนี้ก็จะมาดูใน โซนพื้นที่ปิดก่อนนะครับ ก็เลยไม่มีแท่งเทียนให้ดูนะครับ ผมจะกลับหัวสเกลดูนะครับนะเป็น จุดที่น่าสนใจนะครับเนาะหลังจากที่ มันหลุดเส้นสี เหลืองแล้วกันนะครับนะจุดต่ำอยู่ที่ 47,000 48,000 เลยนะครับฐานนี้นะครับ เป็นเทรนที่ผมกางขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากที่ break trend 69,000 กันมาแล้วนะครับฐานนี้ผมกางเส้นเทรนขึ้นมาใหม่เป็นเส้นสีเหลืองนะครับก็ break trend เช้านี้เรียบร้อย 28,900 นะครับทำไมมันถึงเบรกตรงนี้นะครับมันมีอะไรนะจุดเริ่มต้นเป็น 48,000 นะจำไว้นะครับเท่ากับว่าฐานใหญ่นะครับปลายทางนะครับก็จะมีการไป test ตรงนี้อยู่แล้วในระยะยาวนะครับเนาะนะครับทีนี้นะครับหลังจาก เส้นสีเหลืองนะครับจุดตัดมันอยู่แถวแถว ฐานนี้อยู่แถวแถว 29,000 นะครับเท่ากับว่ามันเข้ามาปิดในฐานนี้ได้นะครับถ้าเท่าที่ดูนะครับก็คือ 1 เลยเดี๋ยวผมวาดให้นะครับ ฐาน 28,300 นะครับถึง 39,996 นะครับปลายทางอยู่ประมาณ 37,000 นะครับ ราคา แท่ง day นะครับนี่ day นะครับเนี่ย พอหลังจากข่าววันนั้นเสร็จเนี่ยมันก็กลับมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับพอเราดูเป็นแท่งปิดนะครับมันปิดในฐาน เราจะเห็นว่ามันปิดเป๊ะๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฉบับของ Fibo ผมนะครับทำมาไว้เทรด นะทำมาไว้เทรด future นะเล่นเอาแบบเนี้ยนะครับนะมันจุดมันเสียยากนะครับเพราะว่าผมจะกาง Fibo ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับทีนี้พอเข้ามาเทรดในฐาน 28,387% เนี่ยนะครับมันชนตรงนี้เสร็จเนี่ยเขาเรียกว่า retest นะครับนะอันนี้พูดหลายคลิปมากเลยในการ retest 87% เวลาเข้ามานะครับนะ มีตัวอื่นเป็นตัวอย่างไหมนะครับ นี่ retest นะครับ retest 87% ถ้าดูเป็น week นะครับนี่ นะครับนี่ เมื่อกี้ดูเป็น day นะครับมันอาจจะเกินไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นกราฟใหญ่ให้ดูแท่ง week เราจะเห็นเลยว่าหลังจากหลุด 87% ใหญ่เนี่ยจะมีการ retest นะครับนี่เป๊ะๆเลยเนาะนะครับแล้วก็ลงต่อแต่ถ้าดูเป็น day เนี่ยมันก็จะเกินหน่อยแหละเนี่ย ก็จะเกิน 87% นะครับเพราะว่าเราดูจากกราฟ Fibo ใหญ่ฐานใหญ่นะครับ 64,000 ถึง 20,000 นะครับอันนี้เป็น Fibo เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับพอมันหลุดเส้นเทรนตรงนี้เสร็จนะครับนะปรากฏว่า ไอ้ 28,600 เนี่ยมี test หรือยังนะครับใน Fibo ช่องเล็กนะครับเราก็ต้องไปดูในพวก4ชั่วโมงแล้วกันเนาะนะครับ4ชั่วโมงเนี่ยเหมือนจะมีแบบ เป็นแบบแง่งๆขึ้นไปนะครับมัน retest หรือเปล่าretest เรียบร้อยนะครับ 28,600 นะครับนี่หลังจากหลุดเข้ามาเสร็จนะครับเนี่ยหลุดเข้ามา1รอบที่เกิดข่าวนะครับขึ้นไปเสร็จหลุดมาอีกรอบนึงเนาะนะครับแล้วก็ ทะลุขึ้นไปอีกอ่ะ แต่สุดท้ายเนี่ย อันนี้เป็นรอบที่3ของ ภายใน 1-2 วันอ่ะ ตั้งแต่16 ตุลานะครับมันจนถึง 19 ตุลาใช้เวลาประมาณ 3 วันนะครับ สุดท้าย test กรอบตรงนี้ผ่านนะครับ ก็คือ ทะลุ Fibo มาประมาณ 28,900 นะ retest ที่ 28,600 นะครับ ฐานนี้นะครับถือว่าจบไปเลยนะเนี่ยนะครับ เท่ากับว่าเนี่ยถ้าใครได้อ่านเพจผมเมื่อเช้านี้นะครับ ผมก็ได้เขียนไว้หมดแล้วนะครับ ว่ามันมีโอกาส เพราะว่า day เนี่ยมันดันมาปิด ในฐานเนี้ย28,300 แล้วก็ retest ฐานพวกนี้ผ่านนะครับเนี่ย พอ retest ฐานพวกนี้ผ่านโอกาสที่จะขึ้นไป test 29,300 นะครับนะ29,300 ถึง 29,600 เนี่ยเป็นไปได้สูงนะและจุด 29,600 เนี่ย Fibo ใหญ่ที่ผมวาดเป็นสีม่วงเนี่ยนะครับนะจุดสำคัญก็คือไฮไลท์มันเลยนะครับ 29,648 ถ้าเกิดมีแท่ง 4 ชั่วโมงไปปิดเหนือ 29,600 ได้ เป้าหมายต่อไปจะเป็น 30,900 เลยนะครับ เท่ากับว่าอีกประมาณ 25 นาทีนะครับ ที่แท่ง 4 ชั่วโมงมันจะต้องปิดนะครับ ถ้ามันปิดอยู่บน 75% นะครับ โอกาสที่ราคาจะกลับลงไป test แถวแถว 28,900 29,000 เนี่ยก็ยังมีอยู่ แล้วก็ถ้าเกิด ไปปิดแถวแถวช่วงวันพรุ่งนี้นะครับ ราคาคือเหมือนกับว่า มันถ้ามันเป็นเสาร์อาทิตย์อะ volume มันไม่ค่อยมีนะครับ โอกาสที่จะไปเล่นในฐานนี้มันจะมีสูงขึ้นนะครับ เท่ากับว่าเราจะกลับมาที่ 28,600 กับ 29,300 นะครับนะจะมาเล่นในฐานนี้ในเสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าคืนนี้นะครับ5ทุ่มนะครับแท่ง4ชั่วโมงปิด สูงกว่า 29,700 แล้วแท่งตี3ก็ปิดสูงกว่า 29,700 รับรองพรุ่งนี้ก็ไปเล่นแถวแถว30,000 ขึ้นนะครับ ถ้าเล่นแถวแถว30,000 ขึ้น แล้ว week ปิด 30,000 บวกนะครับ แล้ว week ปิด 30,000 บวกนะครับนะเดี๋ยวให้ ดูตัวอย่างนะครับ เป็นแท่ง week แล้วกันนะครับ ก็จะกลับสเกลเป็นปกติก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับ เพื่อนๆดูกรอบสีขาวนะครับ ที่เป็นฐาน Fibo ตัวนี้นะครับ 87% ถึง 62 เราจะเห็นว่าแท่งที่มันเข้ามาปิดในนี้นะครับนะมันจะขึ้นมา test 39,000 หมดเลยนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ช่างนะครับ ที่มันเข้ามาปิดในนี้ ถ้ามันไม่ปิดมันจะลงเห็นไหมเพื่อนๆนะครับ ถ้ามันไม่ปิดมันจะลง แต่ถ้ามันปิดได้มันจะมีโอกาส test 30,900 นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เท่าว่าแท่งเนี้ยนะครับ มันเปิดแดงขึ้นมาก็จริงนะครับพอมันเปิดเขียวตรงนี้เสร็จ มันไม่สามารถปิดนอกกรอบได้หนึ่งเลยนะครับ ถ้าเราดู วิเคราะห์ตรงนี้ก่อนเนาะเนี่ยแถวๆเนี่ยเห็นไหมแท่งปิดเส้นสีแดงเนี่ยวางมาจากเทน 48,000 46,000นะครับ 48,000นั่นแหละนะครับวางลงมาเท่ากับว่าตรงนี้มันประมาณเดือนอะไรนะ น่าจะประมาณเดือน 7 เดือน 8เนาะนะครับจูนนะครับนะก็มันหมายถึงนะครับไม่สามารถ breakout กรอบได้ ก็คือย่อลงมาแล้วก็เทลงมาใหม่ รอบที่2เนี่ย นะครับขึ้นไป retest จุดเนี้ยผ่านไปแล้วนะครับเราต้อง อย่าฝืนมันนะครับก็คือมันเบรกไปแล้วก็คือมันเบรกไปแล้วนะครับนะก็คือจุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญเลย 27,900 นะครับพอมัน breakout ขึ้นไปนะครับเท่ากับว่า เทรนนี้นะครับมันเปลี่ยนเทรนลงเป็นเทรนขึ้นแล้วมัน break up มัน break down เส้น downtrend ลงมาเนี่ย นะครับเป็น uptrend ขึ้นไปแล้วมันก็ต้องไปสร้างรายละเอียดใหม่ในข้างหน้านะครับก่อนที่มันจะตัดลงเป็น downtrend ใหม่นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราก็อยู่ในเทรนขึ้นนะครับ ทีนี้พอเราดูแท่ง week นะครับที่มันมาปิดในฐานนี้นะครับ เราลองคิดดูว่านะครับ bitcoin ในช่วง 1-2 วันนี้นะครับวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนะครับจนถึงวันจันทร์ 7 โมงเช้าเนี่ย มันจะยังอยู่ในนี้ไหมนะครับถ้ามันยังอยู่ในนี้ราคามันมีสิทธิ์ที่จะไป 30,900 อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมันไปปิดนะครับ วันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับหรือใกล้จะเช้าวันจันทร์เนี่ยมันไปปิดต่ำกว่า 28,300 โน่นนะครับราคามันถึงจะโน่นลงไป ประมาณ 23,900 นู่นแหละนะคาดการณ์อย่างนั้นนะแต่ถ้ามันไม่ปิดตรงนั้นนะครับเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับก็ SL สู้ไปนะครับนะคือตอนนี้มองไว้นะครับก็คือ test 39,000 39,900นะครับนะ แล้วก็แนวทางต่อไปก็จะเป็น 32,000นะผมเชื่อว่านะครับตรงนี้มีแรง short จิตวิทยาอยู่นะครับหนึ่งก็อาจจะเป็นสายที่ยังไม่ตัดใจนะครับมองว่ามันอาจจะลงต่อก็เลย short หน้างานสักหน่อยก่อนส่งท้ายถ้าเกิดมันเกิน 31,000 ไปก็อาจจะแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ สมมุตินะครับนะคือมองว่าจริงๆมันยังเป็นเทรนลงอยู่เนี้ยก็เลยตาม short กันไปจนถึง 31,000 เนี้ย พอมันเกิน 31,000 ไปแถว 32,000 เสร็จส่วนใหญ่จะตัดใจไปละถอด sell ถอด short ออกนะครับทำให้ราคานะครับมันอาจจะดิ่งขึ้นไปที่ 37,000 เพื่อไปสร้างรายละเอียดใหม่เป็น uptrend ถูกต้องไหมนะเดี๋ยววาดให้ดูนะครับ วาดให้ดูนะครับเนี่ยเป็น uptrend ขึ้นนะครับแล้วก็เราก็จะวางเส้นเทรนตามขึ้นไปพอมันหลุดเส้นเทรนคราวนี้มันก็จะเป็น downtrend ลงละนะครับเนี่ยเราก็ไปว่ากัน ในหน้างานรอบหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับ สาย sell นะ ตอนนี้ผมยังไม่ sell นะครับเนาะเพราะว่าในเทรนใหญ่มันยังไม่หลุดนะครับ มันต้องบางทีมันก็ต้องรอกราฟเปิดมาขนาดนี้มันถึงจะได้เป้าที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนะอย่างเช่นแถวแถวเนี้ยนะครับ มันก็เล่นยากหน่อยแหละนะครับ ทีนี้ แนวรับนะครับนะ จริงๆ แถว 29,000นะครับ ผมบอกเลยไม่อยากพูดถึงแนวรับเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคนที่ ยังไม่มีของเนี้ยนะครับ แล้วมาดูมุมมองผมนะครับ ก็ ต้องใช้วิจารณญาณกันเองอีกทีหนึ่งนะครับ ผมมองว่ามันอยู่หลังเส้นเทรนสีเหลืองละนะครับ ถ้าเกิดมีการย่อนะครับ ผมว่าไม่น่าต่ำกว่า 28,900 นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรมี SL ต่ำกว่า 28,900 นิดเดียวก็พอแล้วนะครับ แต่จุดเข้าเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปไล่รับแถวๆใกล้ๆ 29,000นะครับจำได้เนาะอันนี้ผมเคยพูดตั้งแต่ตอนที่ราคาอยู่ 28,000จำได้ไหม ถ้าไม่ 28,000ก็ 27,000นี่แหละนะครับ มันเป็นจุดเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย27,800จำได้เนาะนะครับ ถ้ามันหลุดเท่าไหร่เท่าไหร่นะ ลองไปย้อนฟังสัก2-3คลิปนะครับ ไล่กันมาตั้งแต่นั้นแหละนะครับ อันนี้จะเป็นจุดพาขึ้นรถครั้งที่ 4 แล้วมั้งนะครับนะหลังจาก 20,000 25,000เอ้ย24,900นะครับ เป้าที่ 2 ก็จะเป็น 26,000นะครับ เป้าที่ 3 27,000 28,000ละนะครับพาลองอย่างเดียวนะครับนะ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ bitcoin นะครับ ทีนี้มาดูฐานใหญ่นะครับ ฐานใหญ่มันก็อย่างที่เล่ามาหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ราคานะครับ พยายามยืนอยู่ประมาณ หลายเดือนแล้วนะครับ ก็ น่าจะอยู่ฐานนี้ละไม่น่าจะกลับไปต่ำกว่า 26,900แล้วนะครับเนาะ ถ้าเกิด มันคือมันหลุด ไอ้ downtrend มาหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ week สุดท้ายนะครับ ที่มันจะต้อง confirm ราคาว่ามันจะไม่กลับมาเป็น downtrend นะครับเนี่ยมันถ้ามันอยู่ใต้เส้นพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเทรนลงอยู่ถูกต้องไหมนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากมันขึ้นมาตรงนี้จริง ๆ มันเป็นเทรนขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังขึ้นไม่จริงนะครับ แต่พอมันหมดดงแล้วเนี่ยพอมันหมดดงแล้วนะครับ มันจะต้องปิดสูงกว่าเส้นทุกเส้นในนี้เท่ากับว่าสูงกว่าประมาณ 29,300 ขึ้นไปก็คือดีอ่ะปิด week ขนาดนี้นะคือดีมากนะครับ ก็คือจะมีโอกาสในการขึ้นสูงขึ้นมากไปกว่านี้นะครับสำหรับ Bitcoin เนาะนะครับ ก็ไปเช็คใน volume ละกันเนาะนะครับ volume นะครับเป็น volume 69,000นะครับนะ แนวต้านนะครับอยู่สูงกว่า 29,400 นะครับ ไปจนถึง 30,500 นะครับ ประมาณ 1.1 ล้าน ส่วนแนวรับนะครับต่ำกว่า 29,400 ไปจนถึงโน่นเลย นะครับ 26,000 นะครับรวมๆกันก็หลายล้านแค่แนวต้านใหญ่ที่มีการรับซื้อแถว 28,300 ถึง 29,400 เนี่ยประมาณ 1.6 ล้านนะครับเมื่อวานดูนะครับอันนี้ล้านหนึ่งนะครับยังอยู่เท่าเดิมนะครับแต่อันเนี้ยนะครับเมื่อวานดูนะครับเช็ควอลลุ่มนะครับนะอยู่ประมาณ1 ล้าน 1 1 ล้าน 3นะครับวันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น1 ล้าน 6นะครับก็เพิ่มมาประมาณ 300,000นะน่าจะเกิดจากการแท่งเขียวเมื่อช่วงเช้านี่แหละนะครับที่ดึงมันขึ้นมานะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับนะกองทุนอะไรเข้าหรือเปล่าถ้ามีกองทุนเข้าหรืออาจจะมีการอนุมัติไปแล้วหรือเปล่า ETF อะไรพวกนั้น นะแล้วเราไม่รู้กันนะคือเหมือนกับว่ามันเป็นกลยุทธ์หรือเปล่าอะไรก็เราก็เดากันไปนะครับนะก็ต้องรอดูว่าเราไม่ถ้าเราไม่สนในเรื่องนั้นเราก็สนในเรื่อง เทคนิคกราฟเอาก็พอนะครับเพราะว่าถ้าผ่าน 30,500 อีกรอบนึงเนี่ยนะครับต้านแถวเนี่ยเห็นไหมนะครับแถวนี้มันไม่ได้มีต้านแล้วนะครับ มันเป็นแนวรับเก่าแล้วนะครับ อาจจะผ่านไปถึงอันนี้ไม่แน่ใจว่าหลักแสนหรือเปล่าเอา 200,000นะครับ จะมีอีกต้านเดียวอยู่แถว 32,600 แต่เชื่อว่า เซลล์ไม่น่าจะเปิดแถวนี้ต่อนะครับนะแต่ก็ไม่แน่ก็อาจจะมีนะครับเพราะว่าหนึ่งเลย ในเรื่องของค่า RSI ถ้าเกิดลากพรวดเดียวมาถึง 32,000 เนี่ย RSI เนี่ยล่อสาย sell ได้ดีมากนะครับคือมันเห็น RSI สูงๆเกิน 7-80 ขึ้นมากดแล้วนะครับก็ทำให้แนวรับเนี่ย แนวรับเนี่ยไม่กล้ารับแล้วก็ sell ก็เพิ่มขึ้นก็ทำให้ราคามันตกมาที่เดิมถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับมันก็ไม่ไปไหนสักทีหนึ่งมีทางเดียวนะครับ ที่จะเหมือนกับว่าเนี่ย RSI พวกนี้นะครับ มีทางเดียวที่มัน จะแบบว่าลากขึ้นไป ถ้าลากขึ้นมาแค่นี้นะครับ RSI มันก็ขึ้นมาจริงๆแต่ถ้าลากทีเดียวประมาณ 5,000 จุดนะครับ 5,000 6,000 ขึ้นไปถึง 35,000 เงี้ย ไอเนี้ยมันก็ขึ้นมาพอๆกันกับลากมาแถวๆ 30,000 นี่แหละ ก็ทำให้ราคามันข้ามฐานไปได้อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องรอดูนะครับการที่เกิดขึ้นแบบนั้นน่าจะเป็นทุนใหญ่เข้านั่นแหละนะครับ เพราะว่า เราสังเกตว่าในช่วงหลังจากข่าว ETF วันก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ขาใหญ่แน่นอนนะครับถ้าขาใหญ่เนี่ยน่าจะเกินกว่านี้นะครับนะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่ามันจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับก็มาดูกราฟเฉลี่ยบ้าง นะครับกราฟค่าเฉลี่ยนะครับ นะ จุดที่มีแนวรับจิตวิทยานะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าแถว 37% นะครับก็ค่อนข้างตรงกับฟิโบนะครับนะใกล้เคียงนะครับจะเกิดแนวรับอีกทีนึงนะครับที่ 30,200นะครับรอดูดีๆนะครับ ว่าเราจะเจอ แท่งเขียวยาวๆนะครับ ไปจนถึงโน่นหรือเปล่า 34,500 แล้วก็ลงกลับมาที่เดิมนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันจะต้องลงมา retest เส้นเทรนนี่แน่นะครับ มันไม่สามารถขึ้นไปสูงได้ขนาดนั้นนะครับเนี่ย นะก็จะกลับมา retest 32,000อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วขึ้นต่อ นะก็อันนี้เป็นคาดการณ์ของกราฟสถิตินะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับ เพราะว่า 25%ก็มีแรงซื้อตรงขึ้นมานะครับ 37%ส่วนใหญ่เกิดแรงซื้อนะครับ เกิดแรงซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่ากราฟจะออกมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวต้องมาดูว่ามันจะย่อไปให้เรารับของกันได้หรือเปล่านะครับ ก็รับของเกิน 29,000นะครับ ก็ต้องมี SL กันไว้ตลอดนะครับสำหรับสาย future หรือ spot นะครับ ก็ควรมีคัดขาดทุนไว้นะ ขาดทุนยังดีกว่านะครับ ติดดอยแล้วพอร์ต ดอยนานนะครับ ก็ต้องดูกันนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ bitcoin นะครับ ส่วน dominance ก็ นะก็ยังไม่ลงมานะครับ ยังไม่ลงมานะครับ ก็ต้องรอกันต่อไป โอเคนะครับ กราฟนี้มีประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ